สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ ไอ แม็ก Good Car ค่ะ วันนี้นะคะไอพามาชมเจ้า Isuzu นะคะ X Series ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลยนะคะ จอดอยู่หน้าร้านเด่นๆสวยๆนะคะ คันนี้เป็น Spec Cab นะคะ หรือว่าเป็นแคปเปิดได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะว่าภายในสวยขนาดไหนนะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะ เรามาอยู่ภายในเจ้า Isuzu Spec Cab คันนี้นะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว X Series ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ แต่งได้สีแดงนะคะ แล้วก็เป็นสีดำแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็เบาะหลังนะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะเจ้าของเดิมเขามีการติดไฟนะคะ ตรงลำโพงมาให้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนหัวเกียร์นิดนึงนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงเดิมนะคะ มีมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะไมล์เขานะคะ เพียงแค่ อ่า นี่นะคะแป๊บนึงนะอ่ะสี่หมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่องเสียงดังๆนะคะ พร้อมใช้งาน นะคะ แคปเปิดได้นี่นะคะกว้างๆเลย เป็นสีขาวนะคะคันนี้นะ บอกเลยว่าสเกิร์ตรอบคันนะคะคันนี้เนี่ยเขาแต่งมาจากโรงงานนะคะ เพราะว่าเป็นตัวแต่ง X Series จากโรงงานนะคะ เราไม่ได้ไม่ได้เป็นคนแต่งเองเนาะนี่นะคะตัวหนังสือสีแดงนะคะ แล้วก็ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กคู่ตัวนะคะ จากโรงงานเลย นี่นะคะ สเกิร์ตรอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ส่งค่างวดเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ถามว่าทำไมถึงส่ง เก้าพัน นะคะ เก้าพัน ถึงหมื่นเนี่ยทำไมถึงส่งแพงจังนะคะ แต่ว่ารถเราเนี่ยประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ บอกไว้เลยว่าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทนะคะ ป้ายแดงนะคะ ยังต้องใช้เงินดาวน์เป็นแสนนะคะ นะคะ กว่าถึงจะส่งหมื่นกว่าบาทนะคะ แต่ใช้เงินดาวน์เป็นแสนเลยนะคะ แต่รถเราไม่ต้องนะคะ ลูกค้าประวัติดีนะคะ ไม่ต้องถือเงินมาเลยนะคะฟรีดาวน์ อ่ะฝากไว้ด้วยนะคะคันนี้นะคะ X Series Cab นะคะรถเรามีหลายคันนะคะ ในเต็นท์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ เก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะคะ เก๋งกลางนะคะพันสองพันหกพันห้าเรามีหมดนะคะ หรือว่าเป็นอ่าสี่ประตูหรือแคปตอนเดียวนะคะ เรามีหมดเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะถ้าสนใจนะคะ โทรมาหาไอซ์นะคะ ติดต่อมาหาไอซ์ได้เลยนะคะ โทรมาถามกันว่าออกอาชีพอ่าใช้อาชีพนี้ ทำอาชีพนี้นะคะ ออกได้ไหมใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ส่งเท่าไหร่นะคะ โทรมาคุยกันนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวไอซ์พามาชมประมาณนี้เนาะแล้วก็สนใจก็โทรมานะคะ วันนี้ไอซ์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ